สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้นะครับคลิปใหม่ EP ใหม่นะฮะมีของเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะครับเนาะก็เริ่มต้นกันเบาๆที่ 400 บาทเหมือนเดิมนะพี่นะชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะครับก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่ผ่านไลน์แอดนี้เลยนะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับเนาะตามนี้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเนาะ เริ่มกันที่400 บาทนะพี่นะมีตั้งแต่400 บาทนะพี่นะขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวลองดูกันละกันนะพี่นะดูชอบชิ้นไหนยังไงก็แอดไลน์มาคุยกันนะครับชิ้นแรกวันนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับชิ้นแรกวันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ย องค์นี้เป็นเหรียญห่วงในตัวนะพี่นะ ห่วงในตัวนะครับตีหลัง82นะแต่ส่วนตัวผมน่าจะดูแล้วน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยสร้างหรือเปล่านะเพราะว่ายุคหลังเขามีห่วงในตัวแบบนี้นะก็ได้มาแบบนี้นะฮะได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะลองล้างทำความสะอาดแล้วก็โอเคอยู่นะฮะยังสะอาดอยู่นะครับใช้ได้นะฮะเหรียญก็ตามนี้เลยนะพี่นะเม็ดตาคมๆแบบนี้นะครับเนื้อเหรียญค่อนข้างสวยฮะผิวเหรียญตึงเปรี้ยเลยนะฮะนะอ่ะแบบนี้แล้วกันนะฮะ400 บาทเนาะชอบชิ้นไหนก็แอดไลน์มาคุยกันนะฮะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมส่งรูปในไลน์ให้ชมได้นะครับอ่ะวันชิ้นแรกไปแล้วนะฮะ400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับเนี่ย องค์นี้ไม่แน่ใจบล็อกอะไรนะฮะน่าจะเป็นสายฝนหรือเปล่า เนี่ยสวยๆนะพี่นะ อ่ะสวยๆตามนี้เลยนะครับดูชอบก็จัดไปแล้วกันเนาะ400 บาทนะฮะ แบบนี้ครับ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่ออุยนะฮะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชหลวงพ่ออุยนะครับเนาะเนี่ย หล่อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนาะผิวนี่ย่นๆเลยนะฮะ นี่หล่อจริงนะฮะ อ่ะจัดไปนะฮะ400 บาทนะครับ แบบนี้เลย400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุกร์นะฮะไม่ทราบเนื้อนะพี่นะ คือที่บอกว่าไม่ทราบเนื้อเพราะว่าไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะฮะ มัน หนัก แต่สีแปลกๆนะหรือว่าเป็นเนื้อแบบคล้ายๆพวกขาปิ่นโตอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือได้มาแบบนี้ผมก็ขายแบบนี้แล้วกันนะฮะ นะเอาตามสภาพแล้วกันเนาะ400 บาทนะฮะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะพี่นะแต่ว่าไอ้เก่านะเก่าแน่ฮะนี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับ400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเนาะเป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ทราบว่าสร้างปีไหนยังไงนะฮะแต่ว่าโลหะโคตรเก่าเลยนะฮะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตานะฮะพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ อันนี้ผมดูแล้ว ส่วนตัวนะส่วนตัวดูเป็นหลวงปู่จีนนะฮะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับเนาะก็เลยไม่ยัดที่นะฮะเนื้อหาเก่าดีพี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะฮะแบบนี้เลยได้มาแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย โอเคนะครับเนาะ ไปต่อนะครับนะชิ้นต่อไปนะครับ พระกิ่งนะฮะพระกิ่งนะครับเนาะองค์นี้มีกิ่งนะฮะพระกิ่งหลังยันนะ หลังยัน อุนะครับเนาะหลังยันอุนะฮะนี่ฮะ ส่วนตัวนะครับเนาะพิมพ์นี้หลังยันอุแบบนี้นะครับเนาะถ้าส่วนตัวผมดูนะผมดูเป็นหลวงพ่อจาด นะครับซึ่งผมเคยเห็นนะพิมพ์เนี้ยผมเคยเห็นพิมพ์นี้นะครับแล้วก็ ค่อนข้างเก่านะพี่นะเนี่ยฮะพลาสติกเก่าหมดแล้วนะครับ เนี่ยพยายามเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วได้แค่นี้นะฮะ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ หลังยันอุเก่าๆแบบนี้นะฮะเนี่ย ตะไบก้นสวยมากนะครับเนาะตะไบโบราณเลยนะฮะฟันใหญ่นะฮะ พระกิ่งพระกิ่งนะครับเนาะใครชอบก็จัดไปนะพี่นะเอา400 บาทนะพี่นะเอาไวๆเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะครับเนาะพระสมเด็จเกตทะลุซุ้มนะครับนี่ฮะโคตรมันเลยนะองค์เนี้ยเลี่ยมพลาสติกมานะฮะ แบบนี้ฮะดูหลังนะครับเนาะเดิมๆเลยนะครับปาดเดิมๆเลยแบบนี้นะครับ สวยๆแห้งๆนะพี่นะสวยๆแห้งๆเลย ดูชอบจัดไปนะพี่เอาไป400 บาทนะครับเอา400 บาทนะ ชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อนะครับเนาะเนี่ย องค์นี้ก็แห้งๆเก่าๆเลยนะครับเนาะเขียวๆนะฮะเนี่ย หล่อประกบนะครับ สวยเลยนะฮะ400 บาทนะครับเนาะเอา400 บาทพอตามนี้นะฮะ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเป็นหลวงพ่อจันทร์นะฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับ แบบนี้เลย ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะฮะเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเนาะเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะฮะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับนี่ครับดูเส้นสายนะฮะสวยมากนะครับ แบบนี้เลยนะฮะคมๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวเหรียญนี่ตึงเปรี้ยเลยนะฮะ ดูชอบจัดไปพี่400 บาทนะฮะเอา400นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะฮะองค์นี้เป็น เหรียญหลวงปู่โตะนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่โตะนะฮะ เหรียญเสมาหลวงปู่โตะนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรไม่ได้ขูดดู นะครับเพราะว่าพระค่อนข้างจะ ผิวค่อนข้างจะเดิมนะพี่นะเดิมๆเลยนะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเหรียญเป็นกระไหล่เงินหรือว่าเป็นอัปปาก้านะครับเนาะเพราะว่าผิวเคลือบนอกเขาค่อนข้างสวยนะฮะคือส่วนตัวผมว่ามันสวยดีนะฮะธรรมชาติแบบเนี้ยเดิมๆเลยเป็นคราบตะกันคราบอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าขูดดูนะฮะอ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะพี่นะขายกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ย400 บาทนะพี่นะเอาไปไวๆเลยนะครับเนาะ400 บาทนะฮะ เหรียญเสมาหลวงปู่โตะนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะฮะองค์นี้มีนะพี่นะรอยจานนะฮะเห็นชัดนะครับเนาะ ก็คือถ้าส่องกับแสงแบบนี้เห็นเลยเห็นไหมฮะ น่าจะมองเห็นอยู่เนาะ เนี่ย แล้วพระมาสภาพค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับเนาะผิวดีนะฮะผิวดีเลยนะครับเนาะพิมพ์ก็ ไม่แน่ใจนะแยกไม่ถูกนะครับไม่แน่ใจว่า A หรือ B นะครับเนาะเอาเป็นตามนี้แล้วกันนะฮะตามสภาพนะฮะ400 บาทนะพี่นะเอาไป400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> พระชัยอุ้มบาทนะครับเนาะพระชัยอุ้มบาทนะฮะหรือว่าพระกิ่งอุ้มบาทนะผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนคือองค์เนี้ย เหมือนจะนึกออกแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนนะพี่นะแต่ว่า ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าน่าจะเป็นพิโลกนะครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่าพิมพ์เนี้ยมันมีที่อะไรนะวัด ที่กรุงเทพแหละผมจำชื่อไม่ได้อีกละ นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าผมไม่ยัดที่แล้วกันเนาะพี่เนาะเอาเป็นว่าผมไม่ยัดที่แล้วกันนะครับเนื้อหาไปทางสำริดนะฮะ เนื้อหาไปทางสำริดนะครับเนาะเก่าๆแบบนี้เลย นะฮะ นี่ฮะ หล่อเป็นแบบประกบนะฮะประกบโบราณนะพี่นะนี่ฮะมีร่องรอยการประกบให้เห็นอยู่นะครับเนาะไม่ใช่หล่อช่อนะฮะองค์นี้นะครับเนาะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยผมพยายามมองว่ามันเป็นรอยจานหรือรอยอะไรนะไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนจะเป็นรอยจานนะแต่ว่ามันลางมากนะพี่นะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะก็เอาไปตามนี้แหละนะครับเนาะใครรู้ที่ก็มาจัดแล้วกันนะพี่นะเป็นคล้ายๆเนื้อไปทางสำริดนะฮะแล้วผิวขึ้นพายเงินนะพี่นะ ผิวขึ้นพายเงินคุมนะฮะ พระเป็นหล่อประกบนะฮะอ่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะฮะใครดูชอบก็จัดไปนะพี่นะเอา400นะฮะใครไว้ใครได้นะครับน้ององค์นี้นะฮะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญไข่ปลานะครับเนาะเหรียญไข่ปลาหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้โหโคตรวิ้งฮะ เนี่ย สีทองเลยนะพี่นะสวยๆขนาดนี้เลยนะครับเนาะพระเหมือนไม่โดนอะไรมาเลยนะฮะเนี่ย คือวิ้งมากฮะ สวยจัดนะฮะแล้วได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย อ่ะใครดูชอบก็จัดแล้วกันเนาะพี่เนาะ400 บาทนะพี่นะเอาไป400 บาท นะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จนะครับเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ สมเด็จอรหังอะฮะ เนี่ย ข้างหลังมีภาษา ข้างหลังมีอักขระนะพี่นะมีอักขระนะครับมียันนะ อ่านไม่ออกนะมองไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ อ๋อเป็นยันนะครับเนาะเป็นยันนะฮะสมเด็จอรหังนะฮะ แบบนี้เลยพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะสวยๆแบบนี้นะฮะจัดไปนะพี่นะใครดูชอบนะครับ400 บาทพอนะฮะแล้วเนื้อหาโคตรดีครับดูมวลสารนะฮะ เห็นไหมเห็นมวลสารไหมครับเป็นเม็ดเต็มเลยนะ นี่ฮะเนื้อหาโคตรดีเลยนะฮะแล้วพระมีเส้นบังคับพิมพ์เส้นบังคับขอบสวยมากนะครับเนาะอันนี้เหมาติดมาเลยนะพี่นะอันนี้บ้านๆเลยอ่ะดูชอบจัดไปนะพี่400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระ พิมพ์อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะพระ ซุ้มเรือนแก้วนะฮะพระซุ้มเรือนแก้วกุ อะไรนะเขาพนมเพลิงหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ผมก็จำชื่อกุไม่ค่อยจะได้นะไม่แน่ใจว่าเขาพนมเพลิงหรือกระต่ายแกบนะฮะแต่พระโคตรเดิมนะพี่นะ บอกเลยว่าเดิมจัดฮะองค์นี้นะครับเป็นชิ้นเงินนะครับเป็นชิ้นเงินนะฮะผิวประหลอดคือแบบยังเดิมๆอยู่เลยนะฮะแต่ก็คือมีร่องรอยมีคราบนิดๆหน่อยๆซึ่งคิดว่าน่าจะติดมาจากกุนะฮะน่าจะเป็นคราบดินนะฮะซึ่งมันจะค่อนข้างฝังแน่นนะพวกนี้นะผมไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะพี่นะตามนี้เลยนะครับองค์นี้สวยจัดถึงขนาดดูฮะมีหน้ามีตามีปากจมูกครบเลยนะฮะ อ่ะ400เท่านั้นพี่นะครับรีบได้รีบนะฮะเนาะเอา400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จนะครับองค์นี้มาแบบโอ้โห เนื้อนวลเลยนะพี่นะ เนื้อนวลผิวสวยนะครับเนาะนวลละเอียดตาเลยนะฮะนี่ฮะ ผิวสวยจัดๆเลยนะครับ รอยแยะหลังยังสวยเลยนะพี่นะ เนี่ยมองเห็นชัดกันไหมครับ สวยมากครับข้างๆสวยนะฮะหน้าก็สวยนะพี่นะดูชอบจัดไปนะครับอ้าวนี่ฮะเพิ่งจะเห็นเหมือนกัน เห็นไหมฮะ มีสปีชีส์พิเศษนะครับเนาะ เป็นแมงกินมดหรือเปล่า เห็นแวบๆเมื่อกี้นะฮะ เดินอยู่แวบๆเมื่อกี้นะซูมแบบเต็มที่แล้วเมื่อกี้เห็นเดินผ่านแวบๆนี่ น่าจะใช่นะพี่นะแมงกินมดจริงๆด้วยนะฮะ เพิ่งแกะออกมาจากกล่องเลยนะพี่นะเนี่ยได้มาแบบเนี้ย แมงกินอะไรนะเขาเรียกแมงกินพระใช่ไหมฮะ เนี่ยเหมือนแมงอะไรนะเหมือนมอดนะฮะแต่พวกนี้เขาจะอยู่กับพวกพระกับพวกพระผงอะไรอย่างงี้นะนี่ แบบนี้เลยนะครับเนาะอ่ะมันบ้านเดิมๆนะพี่นะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้แหละนะครับ400 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับเนาะพิมพ์วัดเกตชัยโยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ 7ชั้นนะครับ7ชั้นเนาะ อกตลอดหรือเปล่าฮะใช่ไหมฮะ เส้นบังคับพิมพ์คมๆสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วพระเนื้อหาโคตรมันเลยนะพี่นะมันจัดจ้านนะครับมวลสารมีครบนะฮะเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับเนาะ นี่ฮะด้านหลังนี้เป็นรอยเปื้อนนะพี่นะ เป็นรอยเขาเรียกรอยอะไรนะ เหมือนคราบพระนะพี่นะแต่ ถ้ามองคือจินตนาการดีๆหน่อยเหมือนจะเป็นรูปพระอีกองค์หนึ่งอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่นะพี่นะมันเป็นรอยคล้ายๆมันคราบนะฮะเป็นคราบเปื้อน คราบกุหรือเปล่านะฮะ อ่ะเอาตามนี้แล้วกันนะพี่นะได้แบบนี้ขายแบบนี้นะครับเนาะ400 บาทนะพี่นะใครอยากได้ก็รีบเลยนะครับ400นะฮะชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อหาเขาจะออกไปทาง นวลแน่นนะพี่นะแล้วก็คราบขาวแบบหนาๆนะครับแล้วก็นี่ฮะเม็ด เขาเรียกอะไรนะเม็ดอิฐเม็ดซุ้มกออะไรเขาเนี่ยสีแดงๆนะฮะเห็นไหมฮะปลายเล็บผมนะตรงเนี้ย ติดเห็นชัดนะฮะแล้วก็มวลสารอื่นๆพอจะมีให้เห็นบ้างนะครับพอจะมีให้เห็นบ้างนี่ฮะเรามองด้านข้างนี่เห็นเลยนี่ครับเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำนะฮะ อ่ะนี่ฮะมองจะอย่างนี้จะชัดกว่าเนาะมองมวลสารนะมองด้านหลังนะฮะสวยๆเลยนะฮะจัดไปนะพี่นะใครดูชอบก็รีบได้รีบนะครับ400 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นนางกวักนะฮะเป็นนางกวักองค์นี้เป็น โลหะนะครับเนาะเป็นเนื้อโลหะเป็นนางกวักพิมพ์นี้นะฮะพิมพ์นี้นะผมต้องบอกแบบนี้พิมพ์นี้ผมเคยเห็นเป็นของหลวงพ่อเดิมที่เป็นงาแต่ว่าที่เป็นโลหะแบบนี้ไม่เคยเห็น นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อเดิมหรือเปล่าเพราะว่านางกวักสร้างหลายที่นะครับแต่ว่าเนี่ยเนื้อหาความเก่าแล้วก็พิมพ์นะครับเนาะร่องรอยอะไรเงี้ยมันชี้ไปทางหลวงพ่อเดิมนะฮะก็ผมไม่ยัดที่แล้วกันนะฮะขายเป็นนางกวักเนื้อโลหะแล้วกันเนาะใครดูชอบดูรู้ที่ก็จัดได้จัดนะพี่นะนี่ฮะดูความละเอียดนะครับ นี่คือส่องด้านข้างนะพี่นะนี่ฮะเห็นไหมฮะ เขาหล่อได้ละเอียดมากนะครับเนาะ ด้านข้างตายังนูนขึ้นมาเลยนะฮะ อ่ะสวยๆแบบนี้นะพี่นะชอบก็รีบจัดนะครับ400 บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเป็นรายการ500 บาทนะพี่นะ500 บาทมีอยู่2ชิ้นนะครับก็อันนี้นะฮะเหรียญแรกนะครับเนาะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับเหรียญนั่งบัลลังก์ผมแยกบล็อกอย่างคนอื่นเขาไม่เป็นนะพี่นะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะฮะพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับเนาะผมแยกบล็อกไม่เป็นนะพี่นะเอาจัดไปแล้วกันนะฮะใครดูชอบเอาไปพร้อมตลับเลยพี่500 บาทนะครับเอา500 บาทนะฮะ แบบนี้เลย ชิ้นต่อไปนะครับเนาะ พระปิดตาวัดอนงนะครับ องค์นี้นะฮะพระปิดตาวัดอนงนะครับ องค์นี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะได้ มันไม่เลื่อมนะพี่นะ คือเขาซีดด้านนะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากการใช้นะพี่นะอาจจะเกิดจากการคล้องใช้นะฮะสภาพไม่สมบูรณ์ 100% นะพี่นะแต่ว่าไม่มีแตกหักนะครับเนาะไม่มีแตกหักไม่สมบูรณ์100แต่ว่าพระสวยมากฮะเนี่ย พิมพ์ดีมากนะครับเนาะแล้วก็เส้นนงเส้นนูนอะไรคือดีหมดนะครับเนาะอ่ะใครดูชอบจัดไปนะพี่นะเอา500บาทนะครับเอา500บาท ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นรายการ700บาท700บาทก็มีอยู่2ชิ้นนะพี่นะอ่ะชิ้นแรกเลยนะครับเป็นพระชัยนะฮะเป็นพระชัยนะครับเนาะพระชัยทรงเครื่องนะครับนี่ฮะ สวยวิ้งเลยนะฮะเนื้อเป็นทองดอกบวบนะครับเนาะเนี่ย อ่ะสวยๆจ๋าๆแบบนี้เลยนะพี่นะใครดูชอบจัดได้นะครับเนาะเอา700บาทนะฮะเอาไป700บาทสวยๆแบบนี้นะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับ อีกหนึ่งองค์ฮะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับแต่ว่าเนื้อเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่ฮะไม่แน่ใจว่าวัดอนงสร้างหรือว่าที่ไหนนะพี่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นวัดอนงนะฮะแล้วก็มีรอยจานด้วยนะครับเนาะมีรอยจานด้านหลังนะฮะเป็นยันคล้ายๆยันมิหรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับเนาะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะฮะอ่ะได้มาแบบนี้แหละนะครับเนาะไปแบบนี้เลยนะฮะเป็นเมฆพัดนะฮะเป็นเมฆพัดเนาะเนี่ย สวยๆเลยนะพี่นะเอา700บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นรายการ 1,500 บาทนะฮะ 1,500 บาทเนี่ยมีอยู่3ชิ้นนะครับก็ชิ้นแรกเลยนะฮะ หนุมานนะครับหนุมาน องค์นี้เป็นหน้าโขนนะฮะ หลวงพ่อสุนหน้าโขนนะครับเนาะซึ่งต้องบอกว่าสวยจัดๆสวยจ๋าๆนะครับแล้วรายละเอียดโคตรดีฮะพี่ดูครับขนาดอันนี้คือคาบนะฮะคาบที่เขาเกาะฝังอยู่นะครับเนาะเนี่ย ขนาดมีคาบฝังอยู่นะพี่เห็นเขี้ยวไหมครับแหลมเป้งเลยนะฮะพี่ดูจมูกดูตานะพี่นะเนี่ยจมูกโด่งสวยว้าวเลยนะครับแล้วก็ตาเนี่ยมีจวักตานะครับเนาะมีหัวคิ้วนะครับเนาะสวยมากฮะเนี่ยเส้นมงคลมงกุฎนะครับ ติดดีนะฮะแล้วก็นี่ครับ เส้นหลังนะครับเนี่ยทับซวงนะฮะดูทับซวงด้านหน้านะครับเนาะเนี่ย สวยมากฮะแกะละเอียดมากตัวนี้นะแกะละเอียดมากนะครับเนาะเป็นศิลป์หลวงพ่อสุนนะครับเนาะเป็นศิลป์หลวงพ่อสุนหนุมานหน้าโขนนะฮะ โคตรสวยฮะ แล้วไม้คือแบบเบาสวยแบบแห้งเลยนะฮะอ่ะดูชอบจัดไปแล้วกันนะไม่มีเยอะแล้วนะครับเนาะเอา 1,500 นะพี่นะเอาไป 1,500 บาทนะครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะฮะหูแหลมๆแบบนี้เลยนะ ชิ้นต่อไปนะครับนะไปทางเขี้ยวบ้างนะครับเราเป็นเขี้ยวเสือนะฮะเขี้ยวเสือตัวนี้เป็นฟ้าลั่นนะฮะเนี่ย แล้วหูคือแบบจานคือแบบมันมากฮะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะชิ้นนี้นะครับเนาะเนี่ย จานโคตรมันเลยฮะจานเนี่ยใต้คางนะพี่ดูใต้คาง เห็นไหมฮะมีรอยจานพร้อมเลยนะฮะ แล้วคือเนี่ยเขาลั่นถึงข้างบนเลยนะ คือพวกนี้ลั่นในเนื้อนะครับเนาะลั่นในเนื้อนะฮะไม่ได้แตกหักนะพี่นะคือถ้าแตกหักนะมันยังไงมันก็ดึงออกอยู่แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมฮะลั่นแล้วมันก็จะมีร่อง ก็จะมีร่องมีเส้นที่ว่าเขาหยุดลั่นอะไรเงี้ยนะฮะคือมันเกิดจากความแห้งนะพี่นะเป็นไปได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลายของเขี้ยวอยู่แล้วนะฮะเป็นลายของเขี้ยวอยู่แล้วนะครับเนาะอ่ะเป็นไปได้นะพี่นะชอบใครดูชอบก็จัดแล้วกันนะพี่นะ 1,500 บาทนะครับเอา 1,500 บาทนะฮะชิ้นนี้ นะครับชิ้นต่อไปนะครับ เป็น แหวนนะฮะเป็นแหวนพิรอดนะครับแหวนพิรอด9ยอดนะฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะดูเลยนะครับเนาะ สวยๆแบบนี้นะครับเนาะ แหวน9ยอดนะครับแหวนพิรอดนะฮะ เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อหลุ่นนะครับเนาะซึ่งก็เป็นไปได้นะพี่นะผมเคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับเนาะหลวงพ่อหลุ่นหรืออาจจะเป็นหลวงพ่อม่วงนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะซึ่ง ต้องบอกว่าคือความเก่าคือกินขาดนะพี่นะนี่ฮะดูลักครับโคตรมันนะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะดูชอบจัดไปนะพี่นะแบ่งได้ 1,500 บาทนะครับ ราคาก็คือแบบบางๆแบบมันๆมากเลยนะวันนี้นะ 1,500 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นรายการ 2,000 นะครับเป็นรายการ 2,000 บาทนะฮะชิ้นแรกนะครับเนาะเป็นนี่เลยนะครับพระวัดพับนะฮะนี่ฮะพิมพ์สมาธินะครับเนาะพิมพ์เนี้ยค่อนข้างจะสวยนะฮะแล้วพระเป็นพิมพ์ที่นิยมมากๆนะครับแล้วเนื้อหาพระดูฮะ เนื้อสมเด็จดีๆนี่แหละพี่ผมบอกเลยนะครับเนาะ ดูยังไงก็เป็นเนื้อสมเด็จนะเนี่ยโคตรเก่าเลยนะครับแล้วก็มีคราบกรุงคราบกุนะครับแล้วเนื้อหามวลสารโคตรดีนะฮะ อ่ะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะพี่นะจริงๆผมจะเปิดปกติจะเปิดไว้ 2,200 นะพี่นะรอบนี้เอาแบบขาดๆเลยแล้วกันนะเอาไป 2,000 นะครับเอาไป 2,000 นะพี่นะไวๆเลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะพระปิดตาอีกหนึ่งองค์ครับองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะฮะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะครับเนาะเนื้อโซนกะลานะครับนี่ฮะ ดูความแห้งย่นครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเก่าขนาดไหนนะพี่นะนี่ฮะเก่าจัดเก่าจริงนะครับเนาะนี่เลยแบบนี้เลย นะครับพระโคตรมันนะพี่นะเรามาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆแบบนี้นะพี่นะเอาไวๆเลยใครไวใครได้นะครับเอาไป 2,000 บาทนะฮะเอาไป 2,000 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับใกล้จะหมดแล้วนะฮะ <coughs> อ่ะชิ้นนี้ก่อนละกันนะครับองค์นี้จะองค์ใหญ่หน่อยนะฮะเป็นพระบูชานะครับพระบูชารัตนะทรงเครื่องนะฮะพระบูชารัตนะทรงเครื่องนะครับเอาองค์นี้ไม่ค่อยอยากจะจับแรงนะฮะเสียดายผิวเขานะองค์นี้เป็นลงรักปิดทองนะครับลงชาตินะฮะพระก้นดินดำนะครับโคตรมันนะฮะสวยจริงนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพระบูชานะครับขนาดประมาณ2นิ้วนะพี่นะซึ่งอันนี้ผมไม่ได้วัดนะต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวจะวัดให้นะฮะแต่ว่าพระสภาพ ผมบอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับ องค์นี้คือสภาพสมบูรณ์มากๆเลยแหละนะฮะเพราะปกติอาจจะเจอฉัตรหักนะครับ หรือว่า นู่นนี่นิดนั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยหักหักบินบินนะครับเนาะแต่องค์เนี้ยสมบูรณ์เลยนะครับ ผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,500 บาทนะฮะ 2,500 บาทใครเร็วใครได้นะครับ ชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะฮะเนี่ยรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาคุยกันในไลน์นะครับ 2,500 นะพี่นะรัตนะนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับใกล้จะจบแล้วนะวันนี้นะครับเนาะเป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม องค์นี้ห่วงเชื่อมนะพี่นะด้านบนนะครับ เห็นอยู่เนาะรอยห่วงเชื่อมด้านบนเห็นอยู่นะฮะเป็นพระเลี่ยมทองนะครับ ทองเนี่ยขายร้านได้นะพี่นะ ทองขายร้านได้นะครับเนาะเป็นทองกรอบนะฮะเป็นทองกรอบพระนะครับ องค์นี้ก็ผมเปิดราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะพี่นะ เอาไป 8,500 นะฮะกรอบทองนะพี่นะ แบบนี้นะครับ ดูชอบจัดไปนะฮะ ดอกจันโค้งโคตรสวยเลยนะครับนะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะฮะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเนาะเหรียญหลวงปู่ไข่เก่าๆเลยนะพี่นะ พระกระไหลทองหลุดหมดแล้วนะเก่ามากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลี่ยมทองนะพี่นะนี่ฮะ มีจานด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป 8,500 ครับ นะผมแบบเปิดราคากันแบบบางๆ แบบมันๆกันเลยนะพี่นะเอาไป 8,500 นะครับเรามาพร้อมเลี่ยมทองแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะพี่นะหมดแล้วนะฮะชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะครับน้องก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ ผ่านไลน์แอดนี้เลยนะฮะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ